อุทยานแห่งชาติคลองลาน
เย้
โอเคครับมาคลองลานนะครับเขาเรียกว่าน้ำตกใช่ไหมน้ำตกคลองลานเคยมาใช่ไหม
เคยมา
น้องเฟิร์นคนกำแพงเพชรใช่ไหม
ใช่
อยู่กำแพงเพชรตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่เกิดแต่ว่า
ไม่เกิดอะไรมาไม่เคยรู้ทางเปิด จี พี เอส มาตลอด
<laughs> อยู่มาจนถึงปหนึ่งเอง
ขอความร่วมมือมายังนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มีความประสงค์จะไปท่องเที่ยวยังน้ำตกคลองลานนะครับให้นักท่องเที่ยวทุกท่านผ่านจุดคัดกรองตรงบริเวณอาคารที่อยู่ติดกันสองหลังนะครับ
คือเมื่อกี้เขาประกาศว่าต้องไปลงทะเบียนจุดคัดกรองใส่แมสด้วยและที่สำคัญคือห้ามลงเล่นน้ำอยู่ตอนนี้ ได้ครับ
ช่วงพี่อาร์มพบปะแฟนคลับค่ะ
ครับผมอุทยานแห่งชาติคลองลานก็เป็นอุทยานนะครับก็แสดงว่าต้องมีตาปั๊มที่เราโหยหากันอย่างแน่นอนและหลายคนถามมาเยอะมากสมุดอุทยานนะเอาจากที่ไหน
อืม
search Google เลยครับผมมีเพจขายอยู่ผมไม่ได้ขายนะมีเพจขายอยู่
ใช่ค่ะ
โอเคครับเข้ามาจอดรถแล้วนะครับก็อากาศแม่งเย็นแม่งเป็นป่ากำลังจะเดินไปที่ป้อมแปดเหลี่ยมอันนู้นนะครับเพื่อที่จะไปเอาตาปั๊มแต่ดูเหมือนว่าไม่มีคนอยู่ในป้อมแปดเหลี่ยมนั้นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวคนโคตรเยอะนะขนาดแบบว่าเล่นน้ำไม่ได้อะ
บรรยากาศดี
อืมเดี๋ยวไปดูว่าจะสวยจริงเปล่าแต่ก่อนอื่นไปปั๊มตาก่อน
นี่ใช่พี่อาร์มโฮนะโอฮาน่าใช่ไหม
ครับผม
ถ่ายรูปหน่อย
ได้
ติดตามเพจอยู่เจอตั้งแต่ตอนซื้อตั๋วแล้วถ้าจะทักกลัวทักผิด
ครับผม ครับ <laughs>
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ มันใกล้ๆนะจอดรถปุ๊บแล้วก็เดินถึงเลยไม่ต้องแบบว่าแท็กแท็กกิ้งขึ้นป่าอะไรขนาดห้ามอาหารและเครื่องดื่มมาตรงนี้นะครับโอเค สวยจัด แต่ตรงนี้ไม่เห็นว่ามีต้นไม้บังโอ้โหเปียก
อุ๊ย เหมือนฝนตกอ่ะ
เออ
ดูดิมันจะทางเปียกหมดเลย
เออว่ะเปียกเลยอ่ะเออมาอยู่นี้หนาวเลยอ่ะละอองแม่ง
ลองฝนมาฝนตก
เออ คือน้ำตกแม่งสูงไงแล้วแม่งกว่าลมมาลมก็พัดปลิวออกมาเป็นละอองโอ้ยรู้นี่หว่าเนี่ยเอาหมวกมาเนี่ยโอเคเฮ้ยสวยสวยสวย
เปียก แต่ว่าล่าสุดที่หนูมายังไม่มีอันนี้เลยนะ
ล่ะ
ใช่ต้องเดินแบบรอรอรอไปอ่ะ
แล้วเดิน เออเออเขาคงพัฒนาแหละ
ดีว่ะ
อุ้ยแม่งเหมือนแบบฝนตกอะ โอเคโคตรน่ากลัว
อลังการเลยอ่ะ ไม่เคยมาแบบว่าน้ำอย่างนี้เหมือนกัน
บ้าเหรอคุณบอกว่าคนมีคนเล่นตรงนี้กับคนเล่นข้างในนะใครจะเข้าไปเล่นในนู้นดูเนี่ยโอเค
เมื่อก่อนมันไม่แรงขนาดนี้จริงสมัยหนูแบบเด็กๆเลยอ่ะ
เออ เออสมควรแหละที่ห้ามเล่นอ่ะโอเคครับมีความคิดอย่างหนึ่งว่าจะเดินเข้าไปในโน้นตรงโน้น
เห็นเห็นคนนั้นไหม
แค่นี้แม่งก็ลมแรงแล้วนะแต่พี่เดินไปก่อนคุณไม่ต้องไปหรอกมันอันตรายนะพี่ว่า
พี่ลองเลย
คือไม่มีใครกล้าลงมา
ไม่ไหวว่ะ แรงเกินแรงเกินไปไม่ไหว
อะไรอะ
<laughs> มันน่ากลัว
อ่ะลองดู โอ้ โอเค โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว นี่แรงแรงแรง แรงเกิน
ยืนไม่ถึง
เออนี่แหละว่าเขาห้ามเล่นกันเพราะอย่างเงี้ยแหละ
เลย
โอ้โหดูดิรูหล่นเหมือนกันนะโคตรแรงเลยนะ
แต่มันไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ที่เคยเจอนะตาม
คือแบบว่าต้นไม้บอกว่าเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วช่วยกูด้วยอ่ะ นี่ครับน้ำตกคลองลานมาช่วงที่ปลายฝนเกือบเกือบต้นหนาวก็จะ
ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
น้ำจะเยอะแล้วก็จะแรงมากเหมือนฝนตกตลอดเวลาเลยตรงเนี้ยก็ยังเล่นไม่ได้ครับเพราะมันอันตรายด้วยหนึ่งเลยโควิดสองเลยอันตรายผมจะมีเท่านี้แล้วกันนะครับ รถอย่างเยอะเลยเหมือนแบบมหาลัยอ่ะเขาหน่อครับจากการที่ข่าวที่ได้ออกไปว่ามีพญาวานรนะครับทำให้ที่นี่แบบคึกคืนขึ้นมาทันทีโอ้ยแก
ก็คือแบบของขายตลอดทางอะ
ใช่โคตรเยอะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าจะมีพญาวานรหรือเปล่าโกลิงไม่ใช่เหรอเราอะ
ใช่ <laughs> ใช่
ฮะ น้องเฟิร์นโกลิงนะครับเพราะว่า
มีเรื่องฝังใจกันไว้อยู่ ตอนเด็กๆเฟิร์นเคยโดนลิงกัด
ทำไม ตรงไหน
เห็นไหมเป็นแผลเป็น
<laughs>
ก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่อ่ะรู้สึกว่ามันนิสัยไม่ดีอ่ะ
กัดจมเขี้ยวเลย
ใช่แบบไขมันแบบจุกออกมาแหละ
โอเคใส่หมวกเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างครับเขาหน่อเว้ย หน่อหน่อขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ข้างหลังแล้วด้วยเออเราก็มาตามกระแสไปเรื่อยอ่ะ
ก็มันทางผ่านพอดีไง
เออแวะแวะเฉยแวะเฉยอยากเห็นจะเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงจะมีสิงหอคงทั้งตัวไหมหรือว่าไม่ใช่ตรงนี้วะคุณ
โอกาส หนูก็ไม่รู้ไง
เออมีกล้องนะกล้องส่องอยู่นู่นแล้วเราก็ต้องไปส่องเงี้ยเหรอดูดิเขาส่องกันอะส่องส่องอะไรวะ
ไม่รู้
เออลองส่องดิป่ะ เห็นอะไรไหม
อ้าว เยอะไม่เห็น
เห็นอะไรไหม
ดูยังไงอ่ะ
<laughs> มีอะไรไหม
มืดตึบเลยมันบอกว่า
<laughs> หยอดเหรียญสิบบาท <laughs> สิบบาท อ่าอ่าอ่าโอ้ยเป็นไง
แล้วมัน แล้วคือส่งไปแล้วก็ไม่เจอ
เอออ่าส่องไวๆเดี๋ยวส่องด้วยหยอดเหรียญแล้วให้หมุนตัวกล้องเหรียญถึงจะลง เออไปส่อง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 
อ๋อเออว่ะมาแล้ว
เห็นตัวเห็นตัวอะไรไหม
เห็นแต่นก
มีนกด้วยเหรอ
ป๊าบนี่ยอดนี้เลย
อ่ะ อ๋อแล้วไงเห็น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 เออนี่นี่ตืด
มุมนี้เลยที่เขาบอก
เอ อนี่แหละนี่แหละ
<laughs>
<laughs> เห็นเห็นเห็นแต่ไม่เห็นลิงนะไม่เห็นอะไรเลย
ส่องมาเห็นแต่หินนะข้างบนอ่ะ
เอออ่ะยังไงดีวะเราพี่ว่าต้องเข้าไปอีกแน่เลยวะโอเคครับอันนี้คือเราเห็นกล้องไงก็เลยจอดแวะก่อนน่าต้องเข้าไปข้างในอีกถึงจะถึงวัดเออไม่เคยมาเหมือนกันคือคืนมากคนเยอะมากนะครับอาจจะเป็นเฮ้ยเจออะไรเจออะไร อ๋อ
ช่องไหนช่องไหนอะ
คนมีดวง
เนี่ยนั่นนั่นนั่นช่องไหนอะ
เนี่ยช่องเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ช่องนี้เป็นดำๆใช่ไหมใต้หิน
ไหนวะ
นั่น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 ปุ้ยเห็นไหมวะตรงไหนอะ
ไม่เห็นว่ะเห็นแต่มันดำๆอยู่ใต้หินนะ
ก็นั่นแหละลิงยิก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 เลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
แม่
เอาวะ เอาครับมีประเด็นครับมีทั้งคนเห็นและคนไม่เห็น ส่วนผมไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นขนาดตาดีๆยังไม่เห็นเลย ป้าบอกว่ามันจุกจิกจุกจิกอยู่กันหัวมันจุกจิกจุกจิก โอเคครับเป็นความเชื่อแล้วกันไม่ใช่ความเชื่อหรอกแม่งคือลิงอะไรอาจจะเป็นลิง อาจจะมีจริงๆนั่นแหละ
ตัวนี้ใหญ่
ฮะ
เคยเห็นนะมันใหญ่
อ๋อมันใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้ด้วย
ใหญ่ มองจากเนี่ย
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ที่พี่ที่เห็นไหมข้างบนเมื่อกี้
เห็นแต่ว่ามันไม่ไม่ใหญ่อะ
ไม่ใหญ่เหรอ
ลิงเล็ก
เป็นตัวเล็กเหรอ
ธรรมดาที่เขาเห็นกันน่ะก่อนที่จะมีข่าวอ่ะคือมันใหญ่จริงๆแต่ว่ามันต้องดูด้วยตาเปล่าถ่ายภาพออกมาเนี่ยมันก็อาจจะเบลอหรือว่าไม่ชัด
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเขาตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันออกมานะแต่ว่ามันไม่ได้ให้ บ่อยอ่ะ
อ๋อไม่เห็นบ่อย
ใช่
นานมาที
ตอนเช้าๆมามันปีนหน้าผานะลิงอ่ะ
อ๋อ
ปีนหน้าผา
โอเคโอเคขอบคุณครับอ่าฮะไปก็อาจจะเป็นดวงของแต่ละคนหรือว่าเขาอยากให้ใครเห็นก็เห็นไปนะครับนู่นยังมุงกันอยู่เลยนู่นไทยเริ่มมามุงกันเรื่อยๆมีทั้งคนเห็นและคนไม่เห็น โอเค ลิงตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูลิงข้างในดีกว่าลิงชัวร์ๆเลยเงยหน้ามองน่าจะมืดดู อ่าถึงวัดแล้วแล้วก็จะมีคนมาโบกมีป้าๆนะครับคอยคอยโบกว่ามาซื้อที่นี่เถอะมาซื้อที่นี่เถอะนะครับ
อ๋ออาหารปลาเหรอ
อาหารลิง โอ้ย ก็ในวัดมันมีลิงจะมาอาหารปลาอะไรล่ะ
ก็ในวัดอาจจะมีปลาไง
ไม่มีมันไม่มีน้ำโอเคลงมาแล้วเหล่าน้องๆที่มีเศษอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับเอ้ย
แล้วมันก็มาขโมยกล้องพี่หรอก
ต่อยเลยขโมยกล้องต่อยเลย
ต่อยกันเลย
ต่อยเลยมาแล้วก็ต้องให้หน่อยนึง
จ้ะจ้ะจ้ะ อย่า
อย่าไปอย่าไปมองหน้ามันดิ
ก็ไม่ได้มองแต่หนูรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าถ้ามันอ้าปากใส่คือมันจะกัด ที่หนูโดนกัดเพราะว่าหนูไม่รู้เว้ยว่าลิงมันขู่ยังไงมันเวลามันดุเรามันดุยังไง
มีคนคุณคนเดียวนั่นนะที่มองไม่ออกเขาให้อาหารลิงกันที่ไหนครับ
นี่แหละให้เลย
ซื้อที่ไหนครับตรงโน้น
มีถั่วก็มีครับเนี่ย
อ๋อได้ได้ อ่าให้เลย
เขาบอกว่าน้องไม่กินขนม
เบื่อแล้วเดี๋ยวมันจืดเกิดเป็นลิงมันสบาย นี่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  เนาะนี่นี่ นี่ เออนี่รักให้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่เอาอ่ะมันก็ต้องยื่นให้มันนะดิมันกินแตงอยู่นี่มันไม่ถูกกันอ่ะหนูโยนให้ตัวนั้นชีวิตตัวนี้มันก็เดินตามมาเนี่ยมันนิสัยไม่ดีเห็นไหม
ฮะ ไป เข้าไปใกล้หน่อยนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
มันไม่ต้องทำงั้นอ่ะ
นี่นี่กลัวอะไร
โอ้ยน่ารักอะตัวเล็กอะ
อย่ากลัวอย่ากลัวอันนี้อันนี้เอาเลยเลย เอ้ยอร่อยดิไม่ค่อยได้กินใช่ไหมถั่ว <laughs> มันกลัว
เดี๋ยวดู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  นั่งเล่น
ทำอะไรวะเอามือคำคำ เอามันเอามือคำหาดู แล้วมึงไม่มองหน่อยล่ะ นี่ตัวเล็ก เอาไป
เริ่มสนิทแล้วเริ่มสนิทแล้ว
เออ เออ มันก็มีทั้งลิงที่ดีแล้วก็ลิงไม่ดีแหละ
ใช่
ลิงน่ารักกับลิงเจ้าถิ่นเนี่ยหมายตัวนี้เจ้าถิ่นเนี่ย
นิสัยไม่ดี
พาน พานเขาไปลื้อไปทั่วเปื่อยนี่คุณลองยืดให้ดิตัวตัวเล็กนี้ดิ
น่ารัก
น่ารักน่ารัก โอเคครับเขาหน่อก็ประมาณนี้นะ
ใช่
ก็จบเท่านี้พอแหละเดี๋ยวกลับบ้านและยิงยาวเข้ากรุงเทพเลย มาแวะๆเฉยๆนะครับเช่นเคยครับอยากให้ไปไหนอะไรก็เม้นบอกให้ด้านล่าง เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้มันตีกันอย่างเดียวเลยนะโอเคครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ โอ นะครับ ก็กดไลค์กดซับกดแชร์ไปให้เรามีกำลังใจได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะโอเคกลับบ้านครับเจอกัน trip หน้าสำหรับนี้ เอ โอ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับผม สำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย